ซ้ายมือสิบทิศลูกบ้านใหญ่ขวามือสุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์ทรานสปอร์ตพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน มวยคู่นี้เป็นศึกล้างตานะครับ คู่นี้สิบทิศเคยเอาชนะสุโขทัยมาแล้วครั้งหนึ่งวันนี้ก็เรียกว่าตามล่าล้างแค้น กางเกงแดงครับสิบทิศลูกบ้านใหญ่ น้ำเงินนั้นสุโขทัย สุโขทัยนี่เป็นมวยจาก อำเภอศรีสัชนาลัยนะครับจังหวัดสุโขทัยสิบทิศนั้นมวยจากพิมายโคราช ปีนี้สิบทิศอายุยี่สิบสี่สุโขทัยยี่สิบสอง ฝรั่งก็มาชมมาเชียร์มวยไทยกรรมการทรงศักดิ์เจริญพงศ์ครับกรรมการปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยกที่หนึ่งและสองรวมกัน ขึ้นมาผู้ชมให้ เสมอสุโขทัยนะครับเพราะว่าค่ายนี้นี่มา น้ำเลี้ยงดีว่ากันอย่างนั้น วางซ้ายไม่โดน ความสูงนั้นอยู่ที่กางเกงแดงครับสูงกว่านิดนึงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำเงินหนึ่งร้อยหกสิบหก หุกซ้ายไปทีหนึ่งยังไม่แรง นี่ถือว่าเป็นการ ตามล่าล้างแค้นของกางเกงน้ำเงินครับ แหม กางเกงน้ำเงินนั้นผลักว่า จดปลายเท้าแบบสมชายจดปลายเท้าครับทันสมัยน่าดู แหมเลียนแบบในเต๋าสมชายเข็มกลัด เขี่ยกันนิ่มๆไม่หนักหน่วงรุนแรง ยังไม่แรงครับ เจอกันตอนชิงที่สามนะครับ มวยรอบ ซึ่งเป็นมวยชิงถ้วยพระราชทานนะครับปรากฏว่าแชมป์ถ้วยพระราชทานคราวนั้นก็คือโรจน์ณรงค์ดาวแปดริ้ว สิบทิศนี้ได้ชิงที่สามกับคู่นี้นะครับแล้วก็สิบทิศเป็นฝ่ายชนะคะแนน วางซ้ายปลายเท้าโอ้โหบวกกึ่งหมัดกึ่งศอก หมดยกที่สอง ดูภาพช้าครับ แม่ตบซ้ายเฉียดเฉียด แต่ขวาต่อยขวาก็ยังไม่เข้าเป้าครับยกที่สามครับ หมดยกที่สองก็ยังเหมือนเดิมครับเสมอสุโขทัย เสมอกางเกงน้ำเงินครับโอ้ยดักขวาสวย สุโขทัยกางเกงน้ำเงินนี่ดาราคนโปรดชอบพี่หนุ่มนะครับสอนราม แล้วก็ ดาราสาวก็ชอบนัทมีเรียก็แหมพิธีกรรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับ หน้าตาเอาจริงเอาจังเหลือเกินครับกางเกงน้ำเงิน นานๆจะมีสักครั้งครับมวยดังๆจากสุโขทัย ส่วนใหญ่มวยดังบ้านเรานี่ต้องจากภาคอีสานมาโอ้โห ต่อยบนเตะเจาะยางครับ บนสลับล่างปลายเท้าไม่ถึง สิบทิศวันนี้รู้สึกว่าจะคิดมากไปนิดนะครับกว่าจะออกอาวุธนี่ลังเลไปหน่อย เขี่ยข้างล่าง นี่เป็นยกที่สามแล้ว เดินแทงแต่ยังไม่เข้า สิบทิศนี่ดาราคนโปรดนี่ชอบสามารถนะครับพยัคฆ์อรุณกับนิออนอิสรา นักร้องนี่ชอบสามารถกับใหม่ อ้าวโดนขวาคืนขวา วันนี้ดูเหมือนว่าสุโขทัยจะชกได้นิ่งกว่าครับ สิบทิศประหยัดอาวุธมากไปนิดนึงครับ แม่จะเดินแทงก็พอเขาแย่ก็เลยไม่ไม่รู้จะออกอะไรครับ ก็ยังไม่แรง ขยับขยับ ดัน แม่จะเตะโดนยันไปอีกครับ ชักลำบากแล้วสิบทิศ เอาครับวางซ้ายสวยครับ ยกบังเอาไว้ ไม่ถ้าทางสุโขทัยนี่ไม่กลัวเลยครับเวลาจะบวกได้กล้าบวกด้วยนะครับ เตะไม่เข้าสิบทิศ บุกไม่ดีครับวันนี้ชกไม่ดี ขยับ ยังไม่ปล้ำกันเลยนะครับมวยคู่นี้ เล่นอาวุธระยะห่างหน่อยอ้าวครับมีฉกหมัดซ้ายสวยนะครับ จังหวะเป็นรองครับวันนี้สิบทิศชกยังไงชอบกลวันนี้ดูรุ่มร่ามแล้วก็เสียเรียกว่าขาดขาดเกินเกินอยู่เลยครับเจาะยาง ยิงหมัด มีลูกชุดครับสุโขทัยโอ้โหวางซ้ายตรงนี้เต็มแข้ง หมดยกที่สามครับสุโขทัยได้เปรียบ สามหนึ่ง ยกที่สี่ชมครับ สิบทิศเห็นอยู่นอกแล้วก็ไม่ได้การแล้วครับปล้ำแล้วครับ ดูซิว่าปล้ำจะได้ไหมถ้าหากว่า นอกก็เสียในก็เป็นรองก็แหมเลิกครับ พยายามปล้ำ ปล้ำไม่ได้ครับ สุโขทัยพยายามยกขาบังเอากระตุกอีกครับ ล็อกใต้ปีก ล็อกใต้ปีกหมุนบิดแทง ปล้ำแทงแล้วครับ ล็อก เน็บ ขวา ยังไม่ได้ไม่ถนัดครับ ปล้ำลูกนี้นี่เหนื่อยแรงแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เนื้อครับดูครับปล้ำเหนื่อยแรงนะครับปล้ำแบบนี้ อ้าวครับมีฮุกด้วยสิบทิศปล้ำได้ไหม แม่คู่ต่อสู้ก็แขนแข็งครับกล้ามเนื้อก็ดีครับฟิตมาเปรี้ยครับสุโขทัยสิบทิศปล้ำลำบากครับ เอาครับเผลอก็หักซะด้วยซ้ำไป อ้าว ถอยแทงด้วยครับ แม่สิบทิศเชื่องช้าครับวันนี้ดูครับยิงหมัดไม่เข้าโดนซ้ายแม่ เนื้อกว่าครับสุโขทัยแม่มีหัวแล้วเด้งด้วยครับ แทง ยกนี้ปล้ำทั้งยกแต่ว่าไม่ได้อะไรครับดูสิบทิศแล้วปล้ำแล้วได้แต่เสียแรงครับ ไม่แรงครับหนักไปทางถูขี้ไคลซะมากกว่าครับเข่าของสิบทิศวันนี้ แม่วันนี้ สุโขทัยนี่โอ้ยลูกนี้แม่เสียรูปเสียเหลี่ยมเลยครับสิบทิศ เจอลูกพลิกลูกนี้นี่ แม่แทบจะหมดอนาคตเลยครับไฟนี้ดูครับตั้งกำแพงหน้าแล้วถีบยันโอ้ทำเหนือเลยครับลูกนี้เหนือเลยครับตั้งกำแพงหน้าดูครับแทงไม่ได้แล้วครับตอนนี้วางแม่มีโหนด้วยครับ พับขาคว้าคอครับสูตรนี้แยบ ตั้งกำแพงหน้าดูครับแม่ลำบากแล้วครับสิบทิศถีบยัน โอ้ยไปเลยครับยี่สิบหนึ่งเลยครับแบบนี้อัปเปอร์คัต พยายามต่อยแล้วครับไม่มีทางเลือกโอ้ยบวกศอกครับแม่สุโขทัยนี่ฉลาดครับมีหลายอย่างครับ เห็นท่าไม่ดีบวกศอกคู่ซะเลย ใกล้จะหมดยกที่สี่แล้วลำบากครับดูครับตั้งกำแพงหน้าแย่หน้าขาไว้แปะหน้าขาไว้อัดหน้าขาไว้ สิบทิศพยายามเดินเหมือนกันครับแต่ว่าแม่ เดินแบบ ไม่มีเป้าหมายครับดูครับ จะบวกหมัดเอาแล้วครับ แม่เตะก็ไม่เข้า อัปเปอร์คัต วาง เตะแล้วแช่ไว้เดินหมดยกที่มาเกือบไปแล้วครับหมดยกที่สี่ ดูภาพช้าครับ พยายามปล้ำนะครับ ปล้ำ ใช้แรงเยอะครับ แม่แต่ว่าสุโขทัยวันนี้มาแข็งแรงมากนะครับ ลูกหักลูกนี้ครับมา ยกห้าชิงดำลูกนี้เรียบร้อยครับเลิกไปเลย ดูตั้งกำแพงหน้าครับตั้งกำแพงหน้านี่ตีเข่าไม่ได้เลยครับ ฉลาดทีเดียวครับดูครับมามีพับขาคว้าคอครับ ยกสุดท้าย ยี่สิบหนึ่งครับกางเกงน้ำเงินได้เปรียบ พบกันครั้งที่แล้วนี่กางเกงแดงชนะนะครับ แต่แม่ ไฟนี้นี่หนังคนละม้วนครับ กางเกงแดงเป็นรองเยอะแล้ว ยี่สิบหนึ่งครับ ถีบยันเอาไว้ แยบรบกวน ตั้งกำแพงหน้าแล้วพิงเชือกถีบ แม่ต่อยลมครับอืม แม่วันนี้สุโขทัยชกได้ร้ายกาจมากครับ ชกแบบไม่ไม่ลงทุนด้วยนะครับ ชนะสวยงามและไม่เจ็บตัว สิบทิศพยายามเดินต่อยแล้วครับ สายไปซะแล้ว คู่ต่อสู้นำไปเยอะแล้วนี่แล้วก็เรี่ยวแรงยังดีอยู่นี่แหมกำลังใจในการบนการหนีนี่มีเยอะครับ หนักไปทางลมซะแล้วครับสิบทิศตอนนี้ต่อยลม อือหือดูครับ โอ้ตายแล้วจั่วลมจริงๆครับ ถีบยันเอาไว้เขี่ยข้างล่างเขี่ยขาหน้าด้วยอัปเปอร์คัตหมัดตรงก็ไม่เข้า ว่าดูครับดูครับสาวหมัดแบบไม่กลัวแล้วก็หมุนวนมีแยบรบกวนด้วย เขี่ยข้างล่าง ฮุกแม่ลมอีกลมอีกครับลม ยันเอาไว้ เสียงปีกลองเชิดแล้วครับ อัดลำตัวสองหมัด ก็ทางฝั่งน้ำเงินเนี่ยก็คอยฟังเสียงระฆังหมดยกสุดท้ายเท่านั้นครับ เอาละครับ เคาะนวมกันแล้วแสดงว่าเลิกแล้วครับ การชกยังไม่จบยกแต่ว่าทั้งสองคนนั้นตกลงกันแล้วว่าจบแล้วไม่เอาแล้วครับ เขี่ยข้างล่างเบาๆครับ ถีบยันเอาไว้ แม่ถีบตรงนี้เต็มฝ่าเท้าแยบรบกวน เหนือชั้นเลยครับวันนี้แม่มวยบางครั้งนะครับ พอชนะกันนิดเดียวนี่ อีกคนหนึ่งพอผลีผลามเข้ามาเนี่ยเสียรูปเสียเหลี่ยม แยบเอาไว้ ถีบยัน ก็แพ้แล้วครับวันนี้แพ้จริงๆ แม่วันนี้ดูแล้วเหมือนยกสุดท้ายช่างนานเหลือเกินครับ ฟันศอกก็ไม่ได้ฟันเอาถึงแตกครับฟันไปอย่างนั้นตามฟอร์มครับต่อยลม หมดยกสุดท้าย สุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์ทรานสปอร์ตครับ แก้แค้นได้สำเร็จ